สวัสดีค่ะ ร้านคอมพิวเตอร์มือสองมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ราคา 2,990 บาท ได้เป็น i3 Gen 2 นะคะ แรม 4 ฮาร์ดดิสก์500 ค่ะ จอ 19 นิ้ว อุปกรณ์ครบนะคะ เมาส์คีย์บอร์ดลำโพง Wi-Fi ส่วนชุดนี้ก็เป็น i5 Gen 2 ค่ะ แรม 4 ฮาร์ดดิสก์500 จอ 19 นิ้ว 3,900 ค่ะ ทั้งชุดเลย มี Wi-Fi แถมให้ ตัวนี้เป็น i5 Gen 4 แรม 8 ฮาร์ดดิสก์500 จอ 19 นิ้วค่ะ ส่วนชุดนี้ก็เป็น i3 Gen 4 นะคะ แรม 8 ฮาร์ดดิสก์500 จอ 19 นิ้ว มีการ์ดจอ 1 กิกค่ะ ทั้งชุดเลยจอ 19 นิ้ว 4,990 ส่วนชุดนี้ก็เป็น i5 Gen 2 แรม 8 การ์ดจอ 1 กิกนะคะ เกมก็ ROV Garena HonBall ได้ค่ะ จอ 22 นิ้วนะคะ ตัวนี้ 5,990 ค่ะ สินค้าไม่รวมส่งนะคะ ส่วนชุดนี้เป็น i3 Gen 6 ค่ะ ได้เป็น HDD 120 นะคะ แรม 8 กิก จอ 19 นิ้วค่ะ 5,900 เหมือนกันค่ะ เมาส์คีย์บอร์ดลำโพงฟรีค่ะ ส่วนชุดนี้ก็เป็น i5 Gen 4 จอ 19 นิ้ว แรม 8 ฮาร์ดดิสก์เป็น 240 นะคะ การ์ดจอ 2 กิก เล่นเกมได้ค่ะ GTA V Free Fire ROV Garena HonBall ค่ะ ชุดนี้ก็เป็น FX นะคะ 8320 แรม 8 HDD ได้ HDD 240 จอ 23 นิ้ว การ์ดจอเป็น GTX 6501 กิกค่ะ ทั้งชุดเลยเล่นเกมออนไลน์ได้นะคะ ส่วนชุดนี้ก็เป็น i7 Gen 4 ค่ะ ทั้งชุดเลยได้แรม 16 กิกนะคะ HDD 240 การ์ดจอ 4 กิกค่ะตัวนี้ ทั้งชุดเลยได้จอ 23 นิ้ว ค่ะ มีประกันให้ 3 เดือนค่ะ สนใจชุดไหนราคาไหนก็บอกได้นะคะ 093-915-2385 นะคะ i5 Gen 4 ค่ะ ครบชุดนะคะ ดูได้ค่ะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ส่วนชุดนี้ก็เป็นเกมเด็กๆนะคะ เล่นได้ตลอดเวลา ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ลงไว้ให้แล้วค่ะ พร้อมใช้ เรียนออนไลน์ Word Excel Microsoft Office มีหมดค่ะ โน้ตบุ๊กก็มีนะคะ ดูหนังฟังเพลง ชุดนี้ก็เป็น i5 Gen 6 นะคะ แรม 8 เนี่ยค่ะ ตามสเปคเลยค่ะ สเปคไม่มีหลอกลวงนะคะ การ์ดจอเป็น GT 1030 2 กิก เล่นเกมออนไลน์ได้ค่ะ ทั้งชุดเลย เมาส์คีย์บอร์ดลำโพงฟรีค่ะ Wi-Fi พร้อมเลย สนใจทางสั่งได้นะคะ 093-915-2385 ส่วนโน้ตบุ๊กก็มีนะคะ สั่งได้ค่ะ โน้ตบุ๊กก็มีหลายราคา ค่ะ เริ่มต้นเป็นนี่เลย
การ์ดจอ
2990
ตัดต่อ อันนี้มันเป็นเจน3เอง
มีหลายราคาค่ะ i5 Gen 4
แต่ถ้าเป็นตัวนี้ Gen 6ก็จะเป็นของเดล
สนใจราคาไหนก็ทักทายมาได้นะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ค่ะ ดูแลมาหลายปีแล้วค่ะ ล็อก A19 นะคะ ค่ะ สัญลักษณ์จะมีแม่เรือ2ลำนะคะ แม่เนตรทองแม่ทรายทองค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะ